ค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิง
ธัญลักษณ์แข่งขันค่ะ
โอ้เด็กหญิงธัญลักษณ์แฟนคำน่ารักจังเลยอยู่ชั้นมไหนแล้วครับปอะไรลูกอนุบาลอะไร
ที่หนูคือปหนึ่งหรือว่าปสามถ้าหนูโตเป็นอนุบาลและหนูก็เคยมาค่ะ
เออ ไม่รู้เรื่องเลย <laughs> เอาใหม่เอาใหม่หนูหนูอนุบาลอะไรนะลูก
อืม
อนุบาลอะไรคะ
หนูก็ไม่รู้ว่าอนุบาลอะไร
เออ ลงเลยเลย อนุบาลหนึ่งครับหนึ่งใช่ไหมลูกโรงเรียนอะไรคะ ภูเวียงอะไร
ภูเวียงศึกษา
อ่าโรงเรียนภูเวียงศึกษาอาก้าล่ะลูก อาก้าอยู่ชั้นไหนลูก
ฉันกับน้องอันดากับป๊อปปี้ ดามาไหม
เออ
มา
อ่า
รอมาไหมมาตั้งหายป๊อปปี้ยังไม่มาเพราะว่ามันมันกัดอันนี้
ว่าว่าชื่ออะไรลูก ว่าชื่ออะไรครับ
คือน้องละค่ะ
น้องอาก้าเข้าชื่อเข้าโรงเรียนไหม ชื่อเข้าโรงเรียนชื่ออะไรนะ
พี่ออ
เด็กชายอะไรลูก
ใจรักกันโนจิที
เด็กชายอะไรนะ
ใจรักกันโนจิที
เด็กอะไร
ครับ
ขอยืมหน่อย
ใจราชนนท์เศรษฐีครับกับน้องอันดานะครับพร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วครับ
สู้ไหมสู้ครับ
สู้
สู้ไหมครับ
ไหม
สู้ครับ
สู้ครับ
อ่าเริ่ม
ไปเลย
มาแล้วครับ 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 น้องอันดาเป็นกำลังใจครับ <laughs> มาแล้วไป มาปั๊บปี้แล้ว เดี๋ยวเพิ่งดิเพิ่งดิ ไม่ทันครับไม่ทันครับไปเร็วมาก ไปเร็วมากครับ ไปเร็วมากครับ เร็วครับเร็วครับ ไปถึงแล้ว มามามาเรื่อยๆ เออ พ่อต้องอ้อมพ่อต้องอ้อม เอิ่ม สอง สาม <laughs> มาเปลี่ยนขาสั้นมั้ง สี่ ห้า
พี่ออกเด็ก
หก
ก็ก็ขาดีเนาะ
เจ็ดเร็ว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  เร็ว เย่กระโดดเย่ อ่าดูกล้อง เริ่ม
สวัสดีครับ
วันนี้จะพาออกกำลังกายอะไรครับ
เราจะกล้าจะดูไปตรงนู้นครับ
อ๋อ พร้อมยัง
แล้วแล้ว
อ่า อ่า
โอ้พระเจ้าจอร์จ
โอเค
มันยอดมาก
อ่า
หนูอยากทำ
อ่า หนึ่งซ้ำ หนึ่งซ้ำ อ่าโอเคยัง อัน
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
น่าโอเค ไปต่อไปต่อ
พี่อาจารย์นี่คือพี่อาจารย์พี่อาจารย์
เออ
โอ้ย หนูได้หนูเหนื่อย
รอดูด้วย สไลด์สไลด์วิ่งสไลด์ เออวิ่งสไลด์ เออ วิ่งสไลด์ เออ มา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  เออไปตรงโน้นตรงโน้น วิ่งช้าๆก็ได้เพราะปวดเข่า เออน่าช้าๆก็ได้ช้าๆก็ได้ ไม่ต้องเร็วไม่ต้องเร็วเอาให้ได้ น่าอันดาอันดาขึ้นดิลูก
เจ๊ดังสุดยอดเลยครับพี่
เออ เอาไหมเอาไหม
ก็หนูหายหวัดแล้วเหรอ
เย้
หนูหายหวัดแล้วเหรอ
มามา เอาไหมเอาไหม เออ เย้ โอเค